ทำไมคนไทยยังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ คุณไสย บางคนบอก โชคร้ายเพราะถูกของ หรือถูกสาป บางคนหวังให้ชีวิตรุ่งด้วยคาถาและเครื่องราง เราเห็นคนไปไหว้เจ้าที่ก่อนเข้าบ้าน บนบานศาลกล่าวเพื่อธุรกิจรุ่ง พกพระเครื่องเพื่อป้องกันภัย บางคนปรึกษาหมอ บางคนปรึกษาหมอผี บางคนไปทำพิธีกรรม เพื่อหวังชีวิตปลอดภัยและสำเร็จ แต่ไสยศาสตร์และคุณไสยมีจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์บอกว่าเกิดจากความเชื่อและจิตวิทยา พระพุทธเจ้าสอนว่าศรัทธาไม่ผิด แต่ต้องมีสติและปัญญากำกับ ไสยศาสตร์อาจให้กำลังใจ แต่สติและปัญญาในใจเราจะพาออกจากทุกข์จริงๆ เชื่อได้ แต่อย่าเผลอหลงงมงาย ความเชื่อให้กำลังใจ แต่ปัญญาจะพาเราหลุดพ้น ติดตามช่องเส้นทางศรัทธา เพื่อเรียนรู้ความจริงและข้อคิดจากศรัทธาไทย